ทำอย่างไรให้ sale เก่งๆ อยู่และเติบโตกับท่าน ปัญหา sale เก่งไม่อยู่กับท่านแล้วลาออกค้าแข่งมีหลายปัจจัยมากเลย บางทีช่างไร้สาระมากๆ ออกเพราะทะเลาะออกเพราะน้อยใจ ออกเพราะหัวหน้างานไม่ดูแล ออกเพราะปัญหาที่แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับท่านเนี่ยตอนนี้คำถามคือเรา train sales เพื่อไปดูแลลูกค้า แต่องค์กรของท่านเองมีระบบดูแล sale ให้อยากอยู่กับท่านอย่างไรบ้าง ข้อ 1 สวัสดิการว้าวไหมดีไหม 2. ความยุติธรรม 3. การดูแล บางทีดูแลจนเสียผู้เสียคน ขาดลามาสายกระเจิง ว่าก็ไม่ได้ วันนี้ลองดูครับ KPI สิ่งที่ต้องทำไขน็อตให้มันโอเค คุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจะทำ JD Org Chart ประเมินจัดเกรดวัดผล รวมถึงอบรม ปรับแบบมีคุณภาพที่ sale อยากจะได้
โฟกัสลงทุนเพิ่มความรู้ เรียนรู้อบรมสัมมนาวางระบบ ที่จะทำให้ท่านเงินเดือนเพิ่ม เติบโตอย่างก้าวกระโดด แล้วพบกันในงานสัมมนา